ไม่มีใครแก่เกินทำตามฝัน พบกับลุงติ๊ก สเกล และฝีมือทำโมเดลสุดปัง
คนที่มาเรียนกับผมเนี่ยไปเป็นอาชีพเยอะแยะ
เนี่ยฮะเป็นเตาขนมครกนะครับถ้าผมเอาเอาก้านไม้ขีดวางท่านผู้ชม เนี่ยฮะ หัวก้านไม้ขีดใหญ่กว่าขนมครกที่เรากินเข้าไปทั้งคำนะฮะใหญ่กว่าอีกนะฮะถ่านไฟฉาย สอง เอ ใหญ่กว่ารถมาก
อันนี้หนึ่งต่อหกสิบสี่แล้วรถนี้
หนึ่งต่อหกสิบสี่
ใช่
อ่ะดูนะครับ ใหญ่กว่าเยอะมากนะฮะถ้าเกิดว่าผมเอาเอาอะไรดีเอาไฟแช็กวางไว้บนเรือเนี่ยโอ้โห เรือแทบจะจมเบลเลอร์เลย
อืม
คลิปหนีบกระดาษใหญ่กว่าถังขยะ ด้วยซ้ำไป นะฮะเหล่านี้มันน่ารักมากเป็นศิลปะที่น่าชื่นชมนะฮะ
ผมทำให้ให้ลูกค้าร้องไห้เป็นสิบคนแล้วนะ คือมันมีเหตุผลนะบ้านหลังเนี่ยคือโดนรื้อไปแล้วแต่มีรูปให้ใบเดียวเนี่ยเขาอยากจะได้เขามานั่งคุยกับผมพอทำเสร็จแล้วเขามาเอาเนี่ยเขาร้องไห้แล้วเขาคิดถึงพ่อเขา
อ๋อ
ตีสิบเดย์เสาร์นี้ ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus